ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้ทำต้มจับฉ่ายผักรวมค่ะ ส่วนมากเน้นไปที่เห็ด <laughs> มีเห็ดอยู่สองสามอย่างใส่ลงไปเนาะ เราไปดูวิธีการทำกันค่ะ ง่ายๆเลย ใส่ไก่ลงไปค่ะ ผัดให้หอมเนาะ ผัดไก่ให้สุก ค่ะ เราจะปรุงรสไปก่อนเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วหวานค่ะ ปรุงรสตามใจชอบค่ะเพื่อนๆผงปรุงรสค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่ผักเนาะ กะหล่ำปี กวางตุ้ง ใส่เห็ดเข็มทอง เห็ดอะไรก็ได้ เห็ดที่เรามีนะคะ ใส่ข้าวโพดด้วย เห็ดหอมสดค่ะ เห็ดชิเมจิใช่ไหม ไม่รู้ <laughs> ใช่เปล่าไม่รู้ อันนี้เป็นเซเลอรี่ค่ะ ขึ้นช่ายฝรั่งค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็ผัดเนาะ ผัดผัก ผัดให้เข้ากันค่ะ เราจะโรยกระเทียมเจียวด้วยค่ะ ปรุงรสก็ตามใจชอบเนาะ ใครชอบแบบไหนปรุงรสแบบนั้นเลยค่ะ ค่ะ เราจะผัดผักให้สลดแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำเนาะ ค่ะ อันนี้เป็นเต้าเจี้ยวเนาะ เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวแห้งๆ ต้องใส่เข้าไป ค่ะ ผัดต่อไปเนาะ ค่ะ พอผัดเต้าเจี้ยวเข้ากันแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเนาะ ค่ะ ประมาณนี้เลย จากนั้นตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ผักเขานิ่มเนาะ เพื่อน ระหว่างที่เราต้มอยู่นี่เราก็ชิมรสเนาะ เราเอารสตามที่เราชอบเนาะ ค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เยี่ยมเลย อร่อย รอให้ผักเขานิ่มก็ทานได้แล้วค่ะ เป็นครั้งแรกที่เราใส่เต้าเจี้ยวของคูเรียเนาะ อร่อยเลยค่ะ อร่อยเลยเพื่อนๆ ปกติเราทำไม่ค่อยใส่เต้าเจี้ยวค่ะ ครั้งนี้ใส่เต้าเจี้ยว อุ๊ย อร่อย รสชาติดีดี ชิมหลายรอบละ อร่อยมากๆเลยจ้ะ อร่อยจริงๆเลย มื้อที่สองของต้มจับฉ่าย อร่อยมาก
ค่ะ ต้มจับฉ่ายของเราอร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ ง่ายมากๆ Thanks for watching นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย